ไปที่ไฟล์เนาะ
ไฟล์
อ่า ไปที่ไฟ
ตัวเลือก
ล์ ตัวนี้เพิ่มเติมหรือ Advanced ปะ
เพิ่มเติม ใช่ แล้วก็ option ตัวเลือก
แล้วก็ Option เสร็จแล้ว
ก็เลือก
Add
Add in
Add in แล้วเลือก Analysis to Pack
Analysis to Pack
แล้วก็
แล้วก็ไป
แล้วก็ไป เออ ยังไม่ตกลงเนาะ ไปก่อน
ไป แล้วก็เลือกสองอันบน
Analysis to แล้วก็ Analysis V B เออ
To Pack Analysis to Pack V B A ตกลง
ตกลง
เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ตรงข้อมูลตรง Data คลิกข้อมูล
เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ข้อมูล Data Analysis
มันก็จะขึ้น Data Analysis ขึ้นมาปุ๊บ
เสร็จแล้วเราก็เลือก t-test ตัวนี้เนาะ
เรียบร้อย ใช่ t-test
แล้วก็
Pair to Sample ก็โอเค เราก็เลือกแถว
อืม
p-test
แถวสมมุติว่าอันนี้เรายังไม่เคยเลือกมาเนาะ ให้เรากด ตัวนี้ หรือตัวแรกนะ ตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่อันนี้แหละ
แล้วกด Control Shift ลูก ศรลง
Control Shift ลูกศรลง
กดให้หน่อยให้มือ Control ด้วย
เอากด Shift อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ Control Shift
Control ไม่ Control Shift แล้วก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะกดตัวช่องอีกช่องหนึ่ง Control Shift อืม โอเค แล้วเราก็จะ โอเค อืม
แล้วก็ได้ค่าออกมา
อืม โอเค ได้ค่ามาแบบนี้ ก็มาทำตัวยมให้มันสวย
แล้วตกแต่ง
โอเค เลิศ ได้บุญอีกแล้วนะวันนี้นะ เพราะว่าเราจะลงยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์
หรอ
YouTube อืม
สายบุญเหรอ
สายบุญจ้า
เอารูปพี่ไหมล่ะมีไหม
ไม่